ครับ บ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บครับ
บ่าวพันศักดิ์สวัสดีครับ
ครับ มื้อนี้บ่าวเบี้ยวก็จะพาพี่น้องนะครับ กับพันศักดิ์สิพาพี่น้องมาหาหน่อไม้คือเก่าเนาะครับ นี่ครับ ดอนหน่อไม้ที่เฮาเข้ามาหาเนาะครับพี่น้อง เข้ามาฮอดก็สิพ้อแล้วนะครับ <laughs> โอ้ พอได้อยู่นี่นะครับมื้อนี้ หน่อไม้โทโลเฮเลอยู่ครับ เอาสิเฮาหักเอาเลยนะครับ
ฟันเอาเลยก็ได้ครับ บ่าวเบี้ยว
เนาะ โอ้ หน่อใหญ่หลาย โอ้ นี่ครับพี่น้อง หน่อใหญ่คักเลย มื้อนี้ก็สิเอาหน่อสูงนำครับ มีอุปกรณ์หน่อไม้ครับ มื้อนี้พรานศักดิ์เพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ละ
<laughs>
เดี๋ยวว่าไปพาไปเบิ่งก่อนนะครับ หน่อไม้ขึ้นสูง โอ้ มาครับ นี่ครับ หน่อไม้เพิ่นขึ้นสูงแล้วเนาะ มื้อนี้อุปกรณ์พรานศักดิ์เพิ่นเฮ็ดมาให้แน่นอนขนาดครับ บ่มีหักเลย <laughs> พรานศักดิ์ว่าดึงลงไปเลยก็ได้ พรานศักดิ์ว่า
<laughs> มื้อนี้ขอคมของแท้ได้บ่าวเบี้ยว
ของแท้เหล็กแข็งดีครับมื้อนี้ มื้อนั้นโอ้ กำลังเอาหน่อไม้กำลังม่วนเลย ขอคม เกี่ยวดัดแปลงนะครับ ถือว่าเป็นการทดสอบ มื้อนี้เฮ็ดมาได้มาตรฐานแล้วมื้อนี้ ดึงลงไปครับ บ่มีหัก <laughs> โอ้ย เอาปากนี่หน่อยครับ ช่วงนี้หน่อไม้จะขึ้นสูงนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เอาละ <laughs> ฤดูกาลนี้หน่อไม้จักหน่อยก่อน หน่อไม้ก็หายากแล้วครับ
เริ่มเบิดแน่แล้วเนาะบ่าวเบี้ยว
เริ่มเบิดแล้วครับ บ่หลาย
เพราะว่าเพิ่นบ่มีหน่อเกิดซ้อนละ
ครับ โอ้ อยู่ไกลบ่าวเบี้ยวครับ
กอขออ่อนเลยครับบ่าวเบี้ยว กาบช่วงขออ่อนเพิ่น
โอ้ พี่น้อง พี่น้องนี่ครับ โอ้ นะครับ พรานศักดิ์เพิ่นดึงเอาอีกแล้ว กอนี่ต้องคอยเอาด้วยนะครับพี่น้อง มันมีอันเจ้าของเฝ้าอยู่ แตนครับพี่น้อง
แตนหลวง
มีแตนพร้อมครับ มื้อก็ใส่บ่าวเบี้ยวสี่ตัวห้าตัวนะครับ แตนกันเลย แต่ว่าพิษเพิ่นบ่ค่อยแฮงซื่อเนาะครับเนาะ โอ้ หน่อใหญ่ตัวนี้ <laughs> ต้องระวังนำครับ เอ๊ะ เด็ดอีกหน่อหนึ่งแล้ว
มีเจ้าของก็เอาครับ
ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพรานศักดิ์เพิ่นใส่ผ้าคอนปาดเอาครับ หน่อตำ
ดีในกลางกออย่างว่าเดียว
วันนี้ก็มาหาเล็มหน่อไม้คือเก่าเนาะครับเนาะ หาหน่อไม้คือเก่านะครับ หน่อไม้เพิ่นก็บ่ค่อยหลายแล้วครับซุมื้อนี้ หน่อดังดินก็บ่มีละ สิมีก็สิมีแต่หน่อสูงครับผม หาอยู่หากินคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ได้ <laughs> โอ้ นะครับ หน่อหนึ่ง โอ้ นะครับ มื้อนี้ก็จะมาหาเลาะสายห้วยคือเก่าเนาะครับ นี่แหละครับ ย่างเลาะ
หน่อไม้ก็เริ่มหมดแล้วเนาะ
<laughs> หน่อไม้ก็เริ่มหายาก เริ่มอึดแล้วครับ เพราะว่ามันจะหมดฤดูกาลเพิ่นแล้วนะครับเนาะ ถามว่าหมดไปเลยบ่ มันก็บ่หมดคักหรอกครับพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กิน แต่ว่าเพียงแต่ว่าหน่อไม้เพิ่นจะมีแต่หน่อสูงนะครับ ก็หาไปเรื่อยๆนะครับเนาะ กอละหน่อสองหน่อไปนะครับ พาพี่น้องชมบรรยากาศป่าหน่อไม้พร้อมเนาะครับ มื้อนี้ก็ได้หาเลาะสายห้วยไปเนาะครับ โอ้ เสียงกันหักหน่อไม้ครับพี่น้อง พี่น้องเพิ่นก็มาหลายครับมื้อนี้ เขาเจ้าก็มาก่อนละ เขาเจ้าหักโปะๆทางใน <laughs> นะครับพี่น้อง อยู่กลางกอเลยครับ หน่อใหญ่ๆ เดี๋ยวพรานศักดิ์เพิ่นจะออกมาให้เบิ่งครับพี่น้อง ออกมาได้บ่บุได้จังได๋ <laughs> ไหนคักเลยครับ หน่อใหญ่ๆ หน่อเท่าขาไปแล้วครับพี่น้อง เอา นี่ครับ ทีมงานนะครับ ได้ปะครับ <laughs> นี่ครับ พี่น้องเพิ่นก็มาหลายครับมื้อนี้ หานำกันเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ป่าหน่อไม้เฮาก็เหลือน้อยละ ทุกมื้อนี้จะเป็นทุ่งนาไปหมดแล้วนะครับเนาะ จะได้หาเลาะสายห้วยนี่แหละครับ โอ้ หลุดออกมาแล้วครับ หน่อใหญ่ขนาดเลย นี่ครับ หน่อไม้เหลือก็จะเหลืออยู่ในกลางกอไปแล้วครับ <laughs> เอา อยู่ในบันไดก็เอาได้เฮา พาลุยอย่างเดียวแล้วครับพี่น้อง กอละหน่อสองหน่อไป โอ้ พุ่นนะครับ พี่น้องเพิ่น ทีมงานเพิ่น โอ้ พุ่นนะครับ หมานบ่ครับ <laughs> วันนี้ก็มาหาหน่อไม้นะครับเนาะ โอ้ นะครับ พรานศักดิ์เพิ่นออกมาละ
โอ้ หน่อใหญ่
หน่อใหญ่คักครับพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวหาไปเรื่อยนะครับเนาะ โอ้ นะครับ พรานศักดิ์เพิ่นเอาอีกหน่อหนึ่งละ อยู่สูงครับ โอ้ ลงมาละ ถ้าเบิ่งหน่อนี้เหมือนกันครับ มาอีกแล้วครับ พรานศักดิ์เพิ่นมาอีกแล้ว โอ้ ได้จังซี่จัก 10 หน่อ 20 หน่อนี่ก็เต็มถุงแล้วนะครับพี่น้อง หน่อใหญ่นี่ ไปครับผม โอ้ ครับ พรานศักดิ์เพิ่นเอาอีกแล้ว
สูงแน่ครับ
สูงแน่ครับหน่อนี่ นี่แหละครับ เก็บไปกอละหน่อสองหน่อนะครับเนาะ นาว ได้แล้ว เอ้ย โอ้ หน่องามอยู่ครับ
หน่อต่ำเพิ่นเกิดซ้อนเนาะ บ่าวเบี้ยว
ครับ นี่ครับ หน่อต่ำก็มี บ่ค่อยอันหลายแล้วครับ ซึ่งหน่อต่ำ
พันสักแขนเสียมมาได้
โอ้
ครับ บ่าวเบี้ยว
โอ้ นางดินตัวเนี้ย ขอตัวพ่อนี่นะครับพี่น้อง แต่ว่าซุมื้อนี้เนาะ นางดินก็บ่ค่อยอันทำเลยครับ
บ่อิหยังกอดตาเหรอ ปวดที่ใจ โอ้ ถ่ายคลิปอยู่บ่
แม่นแตนบ่
นี่ครับ หน่อหนึ่ง
กล้องมันจังได๋
โอ้ ขาวจนพูนเลย โอ้ ครับพี่น้อง พ้อแล้วหน่อไม้นางดินนะ งามขนาดเลยเนาะนี่ ขาวจนพูนเลย ขอบคุณนะครับ อ่อนๆ ขนาดว่าพันสัก พันสักมันต่ำเลยนะครับ
ขาวจนพูนเนี่ย
โอ้ แดงจังซี่ได้หลายเลยเนาะ นี่แหละครับ หน่อนางดินของแท้เลย ครับ หน่อหนึ่ง หน่อนางดินก็ลอยออกอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่หลาย โอ้ มันครับ
หน่อต่ำเนาะ
ครับผม นี่หน่อต่ำ
หน่อต่ำเพิ่นก็บ่ค่อย
โอ้ นะครับ พี่น้องเพิ่นก็เลยสับหน่อไม้ดังจบๆ อยู่ในพุ่นนะครับ <laughs> นี่แหละครับ บรรยากาศนะ ป่าหน่อไม้เฮาก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ เลาะสายห้วย หาไปกอละหน่อสองหน่อไปนะครับ โอ้ นี่ครับ พรานศักดิ์เพิ่นก็ส่องหาไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ หาเลาะสายห้วย เฮาต้องส่องดีๆ ครับ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็มาหลายครับ มาหาหลายรอบแล้วคือกัน
หน่อไม้มันก็จะอึดเนาะ
ครับ ดอนนี้บ่าวเบี้ยวก็มารอบสองรอบแล้วนะครับพี่น้อง มันก็ยังมีแต่ดอนนี้แหละครับ ที่ว่าหน่อไม้ออกอยู่ช่วงนี้นะครับเนาะ มาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ แต่ว่าก็หน่อไม้ก็สิบ่หลายแล้วครับเนาะ หน่อนางดินก็ออกกอละหน่อ หาไปตามฤดูครับ ช่วงมันออกหลายก็หลายหลายหน่อไม้ก็ได้ มาเอานี่เป็นกระสอบสองกระสอบนะครับ
คืออยู่ในแท้นะมา
โอ้โห นะครับพี่น้องเห็นบ่เนาะ แดงครึ่งอยู่นะครับ <coughs> เดี๋ยวพรานศักดิ์เพิ่นใส่เทคนิคออกมาครับพี่น้อง แต่อยู่ไหนไหนพุ่นน่ะ โอ้ มันหลุดลงไป บ่เป็นหยังครับ ยังพอได้อยู่ หน่อไม้อยู่กลางกอจนพี่น้องเพิ่นบ่เอาแล้วครับ บ่าวเบี้ยวกับพรานศักดิ์ค่อยสิได้ <laughs> เด้ หล่นลงมาแล้วครับ เราก็ค่อยกองมาทีละหน่อยนะครับเนาะ สิพอได้อยู่ได้กินอยู่บ่มื้อนี้
ลงมาหน่อหนึ่ง
ได้หน่อหนึ่งแล้วครับ
หน่อนี้ออก
นี่ครับ หน่อหนึ่ง โอ้ พี่น้องเหลียวเห็นบ่ครับ อยู่ไหนไหน <coughs> โอ้ หน่อใหญ่เลย
คาหยัง คาลำ เกาะติดลำมัน
หน่อใหญ่ครับ
ลำบังหน่อจริง
เอาขาดละ เดี๋ยวพาทางมันออกมาก่อนครับ โอ้ ครับพี่น้อง อยู่สูง สองหน่อครับ แดงครึ่งอยู่ สูงปานใดพันศักดิ์ก็เอาครับ <laughs> ครับพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้ มื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินเนาะครับเนาะ หาหน่อไม้คือเก่า หาแบบวิถีอีสานนะครับพี่น้อง หาไปก็พอได้อยู่ได้กินครับ ก็มีความสุขดีครับพี่น้อง พาพี่น้องชมบรรยากาศไปนำนะครับ โอ้ หน่อใหญ่ครับ ได้แล้วหน่อหนึ่งครับ หาหน่อไม้ใส่ถุงกันครับ บัดนี้พี่น้อง หาสองดอนสามดอนแล้วล่ะครับ หาเลาะสายห้วย ดอนใกล้ๆ กันนะครับ หน่อไม้เพิ่นนั่นขึ้นสูงแฮง พี่น้องเพิ่นก็มาหลายอยู่ครับมื้อนี้ ก็ได้คนพออยู่พอกินครับ พี่น้องเพิ่นก็ได้ บ่าวเบี้ยวก็ได้ <laughs> ทองสอบอยู่ครับมื้อนี้ ต้องรอให้ฝนมันมาอีก แล้วก็รอจักหน่อยเนาะครับเนาะ หน่อไม้ก็ค่อยสิออกขึ้น ครับ งามๆ โอ้ นี่ครับ ผลงานพี่น้อง ตัวน้อยใหญ่ พู้นน่ะ หน่อใหญ่ก็ได้อยู่เด้ครับ หลายอยู่ พู้นน่ะ หน่อนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ถ้าหน่อรุ่นนี้นะครับเนาะ จะหน่อละโลเลยนะครับพี่น้อง รุ่นนี้ บ่าวเบี้ยวเคยเอาไปชั่งเบิ่งแล้วครับ ได้โลพอดี แต่รุ่นนี้จาก 20 หน่อนี่ก็ 20 โลแล้วครับ <laughs> โอ้โห นี่นะครับ ผลงาน งานมื้อนี้เนาะครับเนาะ มาหาหน่อไม้ มื้อกับพันศักดิ์กับอากันมาหาอยู่หากินคือเก่านะครับ มาหาหน่อไม้เลาะไอ้สายห้วยเนาะครับเนาะ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวจะฝากพี่น้องไว้เท่านี้แล้วครับ จั่งใดก็ฝากไปนำด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบี้ยวนำด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวกับพันศักดิ์ลาพี่น้องเท่านี้เนาะครับ สวัสดีครับ
บ่าวพันศักดิ์สวัสดีครับ